สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ครับผม วันนี้อยู่ที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับผม วันนี้อยู่กับชุดปั๊มซับเมิสครับผมตัวนี้เป็นปั๊ม2แรงเป็นซับเมิสดูดน้ำลึกนะครับผม ตัวนี้บ่อเจาะที่100 เมตรนะครับบ่อเจาะตัวนี้ปั๊ม2แรงนะครับสูบ นะครับใช้แผง mono ส่วนของเราใช้ fuel cell นะครับ fuel cell 6แผงนะครับตัวนี้ชุดนี้อนุกรม2ชุดเข้าหากันนะครับผม สูบน้ำขึ้นนู้นนะครับขึ้นบนเขานู่นนะครับผมบนบ้าน รีสอร์ทอยู่บนเขาเลยนะครับ เป็นงานดันขึ้นสูงเลยนะครับ โดยทีมงานโคราชโซล่าเซลล์ของเรานะครับผมวันนี้มาตั้งแคมป์กันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผม ก็จะลุยงานกันวันนี้นะครับโคราชโซล่าเซลล์ นะครับตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังทดสอบน้ำครับผมทดสอบดันน้ำขึ้นไปอยู่บนเขานะครับขึ้นไปบนแท้งค์น้ำก็โอเคนะครับแท้งค์น้ำขนาดไกลนู่นนะครับ ขึ้นไปดูไกลๆนู่นนะครับบนหลังเขาเลยนะครับ นี่ทีมงานก็ ระหว่าง test น้ำก็จะเตรียมขึ้นโครงแผงนะครับขึ้นโครงสร้างแผงนะครับตรงนี้นะครับ เราจะใช้3เสานะครับผมเสาหน้า4แข็งแรงแน่นอนครับผมนะครับ น้ำก็โอเคนะครับน้ำไหลไม่ขาดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงทดสอบน้ำครับ งานดีๆนะครับผมโคราชนี่ก็ส่วนหนึ่งลูกค้าก็จะเอาไว้รดต้นกล้วยด้วยนะครับต้นไม้นี่ครับโซนตรงนี้ทั้งหมดเลย ตรงนี้ นะครับโซนต้นกล้วยต่าง สวนกล้วยต้นไม้แห้งแล้งแล้วนะครับผมเป็นแห้งแล้งนะครับ เข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผมโคราชโซล่าเซลล์ของเรานะครับพร้อมบริการให้คำปรึกษานะครับผม บริการทั่วไทยนะครับผมงานดีงานมีระดับนะครับ ตัวปั๊มรับประกัน2ปีนะครับผมอุ่นใจได้ครับใช้งานได้สบายๆส่วนระบบงานติดตั้งรับประกัน1ปีนะครับผม ตัวแผงรับประกันไฟออก10ปีนะครับผมเพราะนั้นใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับห้ามแตกนะครับเรารับประกันเรื่องไฟอย่างดีเลยนะครับ โคราชโซล่าเซลล์นะครับผม 0922648862 นะครับผมติดต่อเราเข้ามาได้